ตีสิบเดย์เสาร์นี้ อุทาหรณ์วังวนนรกของคนติดยา ชีวิตดิ่งลงเหว เพราะลองยาเพียงครึ่งเม็ด
ตอนนั้นบอกตรงไม่คิดครับเพราะเพราะตอนนั้นเราก็ประสบการณ์ชีวิตน้อยยังเพิ่งสิบแปดเพิ่งยังวัยรุ่นเราก็ไม่คิดว่าเอ้ย เราก็เคยได้ยินจากที่เขาบอกเนี่ยแบบเฮ้ยลองได้ลองลองเพื่อให้รู้ แต่จริงๆ ครั้งนั้นมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆครับมันไม่ได้รู้แล้วกลายเป็นแบบ
อืม
ต้องการหาเรื่อยๆละ โกหกว่ามีกิจกรรมนู่นนี่นั่นทั้งที่จริงไม่มีสักอย่างบางทีต้องให้พ่อมาจ่ายจ่ายตังค์ที่สลัมด้วย ให้พ่อเข้ามาในแหล่งเลยแล้วพ่อผมมาเดินเข้าไปจ่ายตังค์ในสลัมด้วยจ่ายตังค์ให้กับคนขายยาบ้า
เหรอ พร้อมที่จะโดนประหารชีวิตด้วย
พอเปิดกระเป๋าเจมส์บอนด์มาเท่านั้นแหละครับ แบบเรียงกันเป็นตับแบบเพียบอะฮะในกระเป๋าเจมส์บอนด์อะ
อืม กระเป๋าเจมส์บอนด์โอ้โหนี่น่าจะเป็นพันพันหมื่นหมื่นเม็ดนะป่ะ
โหไม่ ไม่มีไม่มีไม่มีช่องว่างเลยครับเป็นเม็ดละเอียดแบบเหมือนที่เราเห็นในทีวีเด๊ะๆเลยเป็นอย่างแน่นๆอะ
หนักที่สุดกลับกลายเป็นการเสพต่อหน้าลูกเมีย
ตอนนั้นลูกได้ประมาณสัก สองสามขวบแล้วกำลังน่ารักเลยครับ ช่วงนั้นติดไอซ์นะ ไอซ์ทุกวันเล่นจนข้าวเครื่องนี่ผมไม่นึกจะกินเลยนะ สูบจนโหมันจำอะไรไม่ได้เลยจำได้แค่ว่าสูบไปเยอะมาก ผนังเพดานต่อมน้ำลายแตกหมดคือนั่งอยู่ดีๆน้ำลายหกมาเงี้ยหกน้ำลายเป็นฟอง
อืมมันเข้าไปทำลายอวัยวะ
มันใช่มันเป็นความร้อนของมันอะเวลาเราสูบใช่แล้วมันแรงครับ
เอ่อ ในช่องอ๋ออ๋อมัน มันร้อนเหรอ
ร้อนลิ้นเลิ้นพองหมด ผิวหนังเนี่ยรัดกับกะโหลกเลยครับน้ำหนักเหลืออยู่แค่ประมาณสักห้าสิบห้า
แล้วแฟนก็คิดว่าเราป่วยโน่นนี่นั่น
ครับก็ซื้อยามาทำให้เราแบบดีอย่างดีเลยแล้วก็ลูกผมก็ยังเล็กๆก็จะเดินขึ้นมาบนบ้านอะไรเงี้ยคือเขาก็ภาษาเด็กพ่อทำอะไรจังหวะนั้นเลยผมกำลังคาบหลอดอยู่เลยนะกำลังลนไฟควันเพิ่งออกจากจมูกอยู่เลย เดินตามจนผมรำคาญออกไป